ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Fon Gamer XTH ด้วยนะครับ ผมก็เป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับเกม Roblox นะครับผมก็สามารถไปกดติดตามได้นะผมลิงก์ช่องจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปให้นะครับผมก็ทำคลิปเกี่ยวกับ Roblox นะผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูสักคลิปหนึ่งละกันนะครับผม เอาคลิปที่ไอคนดูเยอะสุดเลยนะครับผมโอเคคลิปสวนน้ำเนี่ยแหละไปดูกันเลย ผมได้ดูนิดนึงละอ่ะ โอ้โหเน็ตผมช้า
นะกูเคยมาเล่นแบบเนี้ย
เออ
แม่งมีเสียงกรี๊ดเสียงผู้คนเต็มเลยแต่แม่งไม่มีคนอยู่สักคนอ่ะ
อาจมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ ก็เป็นได้
เจ็ดก็ได้อยู่นะถ้าคน คือก็เขาทำคลิปดีนะผมแต่ คนรู้จักน้อยนะผมก็ฝากไปกดติดตามด้วยนะผมคือทำคลิปดีมากนะผมไปดูมาประมาณ
โอ้
4-5 คลิปนะครับผมก็ตัดต่อก็ดีมากเลยนะผมก็แต่ไม่รู้ทำไมคนรู้จักน้อยนะครับผมโอเคก็ ฝากไปกดติดตามด้วยนะครับผมช่อง Fon Gamer XTH นะครับผมก็โอเคแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยโอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะผมอยู่กับผมโอเคนะครับผมก็จะวันนี้ผมก็จะมา สอนใช้สคริปต์ Blox Fruits นะครับผมคือมีคนขอมานะผมสคริปต์ Blox Fruits นะ คือมีคนบอกว่า แบบใช้ไม่ได้เลยเนี่ย KINL ที่ผมเคยสอน get key ไปสอนเอา key นะครับผมคือ มีคนแบบทำไม่ได้นะผมวันนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูแบบสดๆเลยนะผม ก็ ก็กด get key ตรงนี้นะผม มันก็จะเด้งมาหน้าอย่างนี้นะผม แล้วก็กดนี้ไป แล้วก็ลงส่วนขยะตามที่ผมบอกด้วยนะผม ลงตามผมเลยนะ นี่มันก็มาแล้วนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็ไปปิดแอนตี้ไวรัสด้วยนะผม ตรงนี้นะปิดตรงนี้นะผมโอเค เราก็รอ15วินะครับผมแล้วค่อยกด free access นะฮะ ถ้าไม่รอมันจะขึ้นว่ารอไม่ถึง15วิมันจะเด้งกลับมา checkpoint แรกนะครับผม ก็เหมือนมันจะมีประมาณ4 checkpoint นะครับผม โอเค ก็สคริปต์จะเป็นอันนี้เลยนะผมคือบอกเลยว่าอันนี้เป็นของ Evil Hub นะครับผมคือเหมือนจะไปแคกมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผม ก็ลองเอาไปใช้กันดูได้นะครับผมก็ถ้าใครตัวรันไม่ดีก็บางฟังก์ชันอาจจะใช้ไม่ได้นะครับผมโอเค กด Free Access ไป ผมทำให้ดูสดๆเลยเนี่ย นะผม checkpoint 3ละ โอเค เขาว่าไอ้ Blox Fruits นี่น่าจะอัปเดต15แล้วนะครับผม จะอัปเดต15ละ ผมมาเล่น ID รองนะผม ID หลักผมไม่อยากเล่นโปรนะครับเดี๋ยวผมคือแบบโดนแบนนะผมมาเล่นแค่ทำคลิปเฉยๆนะครับผม ถ้าผมเล่น ID หลักผมเสียดายไง มันมีของฟาร์มมาตั้งนานนะผม free access ไป โอเค อันนี้น่าจะอันสุดท้ายแล้วนะครับผม โอเค รอไป 15 วินะครับผมก็ไอ้พวกด้านๆอันนี้เราก็ไม่ต้องสนใจนะผมมันเป็นเหมือนโฆษณาผมจะคลิกเข้าไปก็ได้หรือว่าเราจะไม่สนใจมันก็ได้นะครับผม โอเค มันไม่ใช่อะไรหรอกนะ โอเคนะผมได้คีย์แล้วก็แค่ก๊อปนะครับผม แค่ก๊อปนะผมก๊อปไว้นะผมผมเข้าเกมแล้วนะตอนนี้ ถ้าใครไม่อยากให้มันมืดอย่างนี้ก็ปิดตรงนี้นะครับผม โอเค ปิดไป โอเคเข้าเกมมาแล้วนะผมก็ไม่เปิด fast mode อะไรนะผม ก็เปิดเอาตัวรันขึ้นมากด inject นะผม มันก็จะขึ้นหน้าต่างดำๆมานะผม แล้วปุ๊บมันก็จะเรียบร้อยนะผม inject เรียบร้อยนะผม ถ้าเราก๊อปคีย์ไว้มันจะใส่ให้อัตโนมัตินะครับผม โอเค จากนั้นนะครับผมแล้วก็เอาทำการเอาสคริปต์มาใส่ได้เลยนะผม แล้วก็ Ctrl A นะครับผม แล้วก็ Ctrl C นะครับผม กลับไปที่เกมนะ แล้วก็วางสคริปต์ตรงนี้นะครับผม มันจะดูเหมือนสั้นนะครับผมเหมือนเพราะว่ามันบั๊กนะ มันยาวเกินนะผม โอเคกด execute แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับผม มาแล้วนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม Evil Hub นะครับผมก็เราสามารถกด A ลองกด F9 ดูดิเนี่ย อันนี้ก็มันก็จะเช็คอะไรหลายๆอย่างนะผม กันโปรกัน เอ้ย ไม่ใช่กันโปร กันโดนแบนอะไรอย่างงี้นะครับผม ก็ผมไม่รู้ว่ากดตัวอะไรให้เมนูหายนะ auto farm นะผม ผมจะลองใช้ดูแล้วกันนะครับผม Select Weapon ผมเอาไปนี้แล้วกัน Design Auto Farm ผมเอาไปสัก 5 แล้วกันนะครับผม เอาประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือเลือกอาวุธเอาไว้ auto farm นะผม เราก็ต้องเลือกนะ ไม่งั้นมันไม่เลือกนะผม ประมาณนี้นะครับผม กดปุ๊บ แล้วไงต่อ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่แล้วกัน Farming Mode Magnet เหมือนจะไม่ฟาร์มให้เหรอ หรือยังไง Fix Bug Auto Farm ผมก็เปิดแล้วนะ อ๋อ นี่นะครับผม มาละ นี่นะครับผม คือทุกคนดูดิ คือมันวาร์ปมาหมดเลยนะครับผม ก็ดูท่านผู้ชม ฟาร์มเร็วแค่ไหนนะครับผม ดู ฟาร์มเร็วไหมล่ะ เวลขึ้นรัวๆอย่างเงี้ย ถามว่าเร็วไหม โคตรเร็วนะครับผม เร็วสุดละ เร็วมากเลยด้วยนะครับผม ดูนะครับผม โคตรจะเร็วนะครับผม ก็ถ้าใครแบบ มัน ถ้าใคร auto farm ไม่ติดนะครับผม ก็กด fix bug auto farm นะครับผม ก็เปิดแล้วก็ปิดนะครับผม แล้วก็ไปเปิด auto แล้วก็ไปเปิด auto farm อีกรอบนะครับผม ไม่ มันก็จะมารับ quest ให้นะครับผม นี่นะ เห็นไหม อย่างโหดอะดูดิ ตีแบบโอเคนะ มัน warp มาเกาะอื่นเองด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้นะ โอเคผมลองปิดเลยแล้วกันนะ โอเค ไหนเราต้องไปดูตรงมิส วิธีปิด อันนี้ก็คือใส่โค้ดทุกอย่างนะผมจะลองกดใส่ดูนะ redeem นี่นะผมจะมี EXP คูณ2มาแล้วได้ตังค์มานิดนึงนะครับผม ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะผม โอเค FPS boost นะผมจะ boost FPS นะผมไม่เปิดแล้วกันนะผม อันนี้สามารถremove door นะผมทำลบประตูออกไปนะแลบนับแลบนะครับผม remove water ดา remove water นะผมทำให้น้ำหายไปนะผม แต่ยังจะโดน damage อยู่นะผม เราจะเห็นเป็นโลกนี้นะผม แต่ถ้าเราตก อ๋อเราไม่เจ็บ เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีผลปีศาจนะผม มันแค่ทำการเอาเหมือนเอา texture น้ำออกไปนะครับผม Devil Fruit Bring Fruit นะ อันนี้คือดึงผลมาตัวเรานะ ยังไม่มีนะผม Auto by Random Devil Fruit ก็ตามชื่อนะครับผม นี่มันมีปิดเมนูไหม ปิดแบบซ่อนไว้เฉยๆอ่ะ มีปะ Infinite Energy นะครับผม อ๋อ อันนี้นะผม Stamina ไม่ลดนะครับผม แล้วก็ Dodge No Cooldown นะผม นี่นะผม กดรัวๆเลยนะ นี่ แล้วก็ Auto Click ไม่รู้คืออะไรนะผม โอ้โห โอ้โห ดูดิ ดูตีดิ อ๋อ มันจะตีให้อย่างนี้เลยเนาะ ก็ดีเหมือนกันนะ เปิดไว้แล้วกันนะครับผม แต่มันเหมือนจะไม่มีวิธีที่ปิดเมนูนะครับผม ผมไม่รู้กดตัวอะไร control หรือเปล่า อ๋อ วิธีปิดเมนูกดปุ่ม control นะครับผม control ขวานะ ไม่ใช่ control ซ้ายนะคนดู control ขวานะครับผม โอเค ก็ player เราสามารถ warp ไปหาคนคนนั้นได้นะผม สมมุติเรา warp ไปหาไอ้เบิร์นแคท666แล้วกันนะครับผม อ้าว ไม่ warp ไปด้วย X อ้าว ไม่ warp อ่ะ เหมือน bug หรือเปล่า อ๋อ นี่ไง นี่ไง ไม่ warp อ๋อ เขาทำอะไรเนี่ย อันนี้คือเรามาดู กะเขานะครับผม ทำไมไม่ warp ไปวะ Kill player อ๋อ warp ไปไม่ได้แต่ฆ่าได้ แต่ต้องมีปืนนะครับผม อ่ะ ต้องมีปืนนะ โอเค warp ไปไม่ได้นะผม เหมือนจะ warp ไปไม่ได้นะ ถ้าใครรู้วิธี warp ก็บอกผมได้นะผม คือสคริปต์นี้ผมมารีวิวสดๆเลยนะครับผม คือไม่ได้แบบไป ดูอะไรนอกไมค์มานะ หลังไมค์นะครับผม โอเค teleport player อันนี้หรือเปล่า อ๋อ นี่ไงนะครับผม เราว้ามาเขาละ ผมรู้วิธีละ เรากดชื่อแล้วก็กด teleport player นะครับผม อ่ะ นี่นะครับผม แล้วก็ นี่ แล้วก็วาร์ปมาหาเขาแล้วตอนนี้นะครับผม ก็ aimbot กันก็เล็ง ล็อกเป้าปืนนะครับผม ไหนลองวาร์ปไปหาเบิร์นแคทสิ teleport โอ้โหเขาทำอะไรเนี่ย ขอร้านหน่อยละกัน <laughs> ผมได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ด้วย อุ้ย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 เจ็บ เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น เราวาร์ปหนีดีกว่าท่านผู้ชม teleport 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 Star Island โอเค เรารอดแล้วนะครับผม ไม่มันจะฆ่าผม แต่ฆ่าไม่ได้ดอกเวลเราน้อยนะผม อันนี้เมืองใต้น้ำอะโอ้โห วาร์ปมาโคตรเร็วนะครับผม อันนี้ก็คือห้องแชงนะผม Mob Island อันนี้ก็นะ อ๋อ นี่มันเกาะ Mob Leader นี่เองนะครับผม โอ้โห ทีเดียวเราตายเลย ก็จะมีประมาณนี้ อันนี้คือซูม ซูมได้ด้วย เอาซูมอะไรอะ เหมือนจะไม่ซูม ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม shop อันนี้ก็คือไปซื้ออะไรต่างๆนะครับผม sky jump ไม่ใช่ไปซื้อดิ มันจะซื้อให้เรานะครับผม อ่ะ พูดผิดนะครับผม ไหนผมมาดูผลอะไรขายบ้างนะตอนนี้นี่ ณ ตอนนี้ผลอะไรขายบ้างเอ่ย ผลมังกรไม่ขายนะครับผม ฟีนิกซ์ ผลยางนะครับผมก็ไม่ค่อยมีผลอะไรน่าสนใจนะครับผม โอเค มีอะไรอีกไหมเนี่ย เซิร์ฟเวอร์นะ server hop ก็คือเปลี่ยนเซิร์ฟไปเรื่อยๆนะครับผม Rejoin Teleport to Server เซิร์ฟเวอร์นี่น่าจะไปเซิร์ฟคนน้อยนะครับผม เราลองวาร์ปไปเซิร์ฟคนน้อยกันไหม เดี๋ยวลองดูนะครับผม Teleport อันนี้เราลองไปกด New World ดิ มันจะไปให้ไหม เหมือนจะไปไม่ได้นะผม เราน่าจะต้องเล่นเองนะครับผม ให้เวลถึงก่อนนะครับ แล้วเหมือนมันจะแค่วาร์ปให้เราแบบ แบบอยู่ตรงไหนก็วาร์ปได้นะครับผม น่าจะแค่นั้นนะ โอเค เราไปอันนี้ดีกว่านะครับผม เซิร์ฟเวอร์ teleport to lower server ไหน มันจะไปให้ไหม เหมือนจะไม่ได้นะครับผม โอเค ไหนผมโคตรชอบ auto farm เลยว่ะ ดู ผมโคตรชอบอ่ะ มันจะวาร์ปมอนทุกอย่างมารวมไว้อ่ะ ผมชอบมากเลยนะผม คือมันเร็วนะครับผม มันเร็วมาก แล้วก็ไม่ต้องไปนั่งแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นั่งแบบ วาร์ปไปทีละตัวทีละตัวอย่างนั้นมันช้านะผมอันนี้คือมัน ลงแบบไม่ใช่ลงดิวาร์ปมาให้เลยนะผม ก็ตรงนี้ก็มีค่าเจ้าทะเลด้วยนะครับผม อันนี้ก็ซื้อดาบรีเจนนะผมก็มีอันเยอะแยะมากมายนะครับผมคือแบบดีมากๆเลยนะผมโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะผมก็ที่ผมทำคลิปนี้นานเพราะว่า เพื่อให้ทุกคนแบบเข้าใจนะผมคือ ปกติผมจะไม่ได้เอาคีย์ให้ดูใช่ไหมอันนี้คือผมเอาคีย์ให้ดูนะเพราะว่าคนบางคนเขาทำไม่เป็นจริงๆนะครับผมแต่ผมก็ทำคลิปแยกไว้นะแล้วนะวิธีเอาคีย์ก็ลิงก์เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะคลิปนั้นนะผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม